ตอนนี้น้องดีก็เจอเห็ดแล้วนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมกองหนึ่งเลยนะฮะ มีแต่เห็ดสวยๆทั้งนั้นเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kon Dern Tang ครับผม วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปหาเห็ดโคนครับผม วันนี้พวกผมมาด้วยกันสองคนครับผม เราจะมาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้เห็ดไหมนะครับผม วันนี้ผมมากับน้องดีนะครับ มาแค่สองคน ตอนนี้เราก็เข้ามาในป่าแล้วนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ โอ้โห ทาง มันจะต้องมุดยังกับหมูป่าเลยนะครับ ทาง คุณผู้ชมเห็นไหมครับนี่ทาง โอ้ย ออกมาได้สักที เนี่ยแหละครับ เหตุผลที่ผมไม่พกตะกร้ามานะครับผม จริงอยู่ตะกร้าใส่เห็ดเนี่ย มันจะรักษาเห็ดได้ดีมากนะครับผม แต่ปัญหาคือป่าที่ผมเข้าเนี่ย มันจะต้องมุดอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ดังนั้นผมก็เลยไม่เอามา ส่วนเสียมที่คุณผู้ชมแนะนำมานะครับ คือมันขุดได้อย่างเดียว มันไม่สามารถเอาไปฟันเบิกทางได้ในเวลาที่เราเจอทางรกๆนะครับผม แล้วก็อีกอย่างถ้าเราจะพกคู่กับมีดสองเล่มเลย มันก็ได้แต่มันก็จะเพิ่มความลำบากให้กับผมนะครับ เดี๋ยวก็จะต้องฟันที เดี๋ยวก็จะต้องขุดก็สับไปสับมา ถ้าคุณผู้ชมจะแนะนำว่าให้เหน็บเอวไว้ จริงอยู่ เวลาที่ผมมุดป่านะครับ มันก็จะเกี่ยวไปหมดเลยนะครับผม ดังนั้นมันเป็นเหตุผลที่ผมไม่เอาตะกร้าแล้วก็เสียมสองอย่างนี้ที่ไม่เอาเข้ามาด้วย มันไม่สะดวกเพราะเหตุนี้นะครับ ไปกันต่อเลยครับ คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมทางก็สภาพมันจะเป็นแบบนี้ ถ้ามองในกล้องเนี่ยมันจะดูแบบเตียนเลยนะฮะ ถ้าจะมาเดินจริง ๆ มันจะมีกิ่งเล็กกิ่งน้อยนะครับผม พวกหนามอะไรพวกเนี้ยกิ่งเล็ก ๆ เยอะมากนะครับ เดี๋ยวมันจะก็เกี่ยวไปเกี่ยวมา เดินตัวเปล่ายังลำบากเลยนะครับ โอ้ยมุดแล้ว เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้น้องดีก็เจอเห็ดแล้วนะครับ บานนะฮะ มองเห็นระยะไกลเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าเห็ดสวยไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันนี้น้องดีเจอก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งขุดไปแล้ว ใช่หรอ มีอีกเหรอ นี่คุณผู้ชม ก็ไม่สวยแล้วนะครับ เพราะว่ามันโดนฝนนะครับ เดี๋ยวข้างข้างในน้องดีก็เจออีกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูนะครับ ไปเลยครับ เอาไว้กินนะครับ คุณผู้ชมสภาพนี้ เอาไว้กินนะครับ ไม่ใช่เหรอ เยอะปะเห็ดแดงกระจุกหนึ่งนะครับ น้องดีบอก นั่นไง คุณผู้ชมเห็นไหม ไม่รู้มันโดนอะไรแทะนะครับ หายไปเป็นซีกเลยนะครับผม ไม่เยอะมากนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหม สวยๆเลย นะครับบานเต็มที่แล้วแต่สวยอยู่แข็ง นะครับผม ไปกันต่อเลยครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ เห็ดโคน อันนี้ เห็ดโคนนะฮะไม่ใช่เห็ดโคน นี้แล้วก็นี่กระจุกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขุดเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม กองหนึ่งเลยนะฮะ เดี๋ยวไปขุดกระจุก ตรงนั้นต่อนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยมันแทง ใบไม้ออกมานะครับนี่ อาจจะเวียนหัวหน่อยนะครับเพราะว่าขุดเองถ่ายเอง ใช่ตุ่มเยอะแยะเลย
เนี่ยให้ผมมาได้ปีหนึ่งตรงนี้แหละขวดดำทำเลย บานแบบเนี้ย บานแบบเนี้ยพี่หนุ่ม
เยอะปะ
พอเดินผ่านไปผ่านมาไม่เจอ ผมก็คิดว่าอะไรเห็ดตูมเยอะแยะเลยเห็ดตูมเห็ดดอกใหญ่เหรอวะ นี่ถ้าเห็ดตูมมันต้องอย่างนี้
แป๊บแป๊บ
ถ้าอยากเจอเห็ดตูมเห็ดคอมมันต้องอย่างนี้ อืม
เห็ดสวยๆทั้งนั้นเลย
ฝั่งนู้นน่าจะโผล่แล้ววะพี่
ไหน
ฝั่งที่เราไปดูเมื่อวานที่ไปเจอตุ่มๆมันน่าจะออกใหม่แล้ววะ เนี่ย เหมือนกับเห็ดหมูนะ
นี่ครับคุณผู้ชมถ่ายไม่ทันนะฮะ น้องดีได้มา เมื่อสักครู่ใหญ่ๆนะครับมีแต่เห็ดสวยๆทั้งนั้นเลย ประมาณเห็ดประมาณนี้แล้วก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เห็ดตรงนี้อีก
พี่จะเหยียบอยู่แล้วนะ
อันนี้เห็ดหัวแดงนะครับเขาเรียกเห็ดหัวแดงใช่ไหม
พี่จะเหยียบอยู่แล้วนะ
อ๋อนี่ก็เออนี่อีกคุณผู้ชมนี่ผมไม่เห็นเกือบเหยียบเลยเนี่ย อันนี้เห็ดหัวแดงนะครับคุณผู้ชม
เห็ดแดง
มันขายไม่ได้อะน้องต้องกินเออต้องเก็บไปกินผมว่าอร่อยนะผมเคยกินอยู่อร่อยมาก
ขายไม่ได้ อ๋อไอ้นู่นมันเห็ดดำนี่หว่านั่นน่ะ ดำหรือแดงวะ
ดำ
ดูเหมือนดำนะ
อืม
ดำว่ะดำจริงๆด้วย นี่ผมเดินออกทางเดิมเลยนะ
อืม
ไม่ใช่เดินออกเส้นนี้แหละแต่ว่าตี
สวยงามครับคุณผู้ชมนี่อีกสองสามดอกนะครับคุณผู้ชม บานกำลังสวยๆเลยนะครับ ขุดเลยละกัน
ไม่รอแล้ว
ไม่รอแล้ว
รอไปเดี๋ยวเขามาอีก ใครจะมาวะพี่น้ำแรงขนาดนี้
ใช่ อ่าพวกผมต้องข้ามน้ำมานะครับคุณผู้ชม ตอนค่ำไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวตอนกลับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ถ้าไม่ติดขัดอะไรนะครับ น้องดีนี่ เซียนเลยนะฮะหาเห็ดเซียนกว่าผมเยอะ อย่างผมแค่มือสมัครเล่นขั้นอนุบาลนะผมอะ ผมต้องอาศัยน้องดีนะครับผมเห็ดทั้งหมดในรอบนี้ที่ผมได้นะฮะ แต่ยังไม่สิ้นสุดการหาเห็ดใน วันนี้นะครับผม อันนี้เฉพาะเช้านี้นะครับ
แล้วเมื่อวานนะพี่
เมื่อวานนี้
ได้เป็นสิบ
วันได้เยอะอยู่วันต้องขออภัยถ่ายไม่ได้นะครับเพราะฝนตกหนักมากผมไม่มีกล้อง GoPro นะฮะผมใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับ ต้องขออภัยจริงๆผมก็ไม่ใช่ยูทูบเบอร์มืออาชีพนะฮะแค่มือสมัครเล่น โอเค เห็ดในตอนนี้เราได้ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อเลยนะครับ ไปแล้วครับ
แป๊บเดียวไม่เห็นเหรอ
คุณผู้ชมเห็นไหมครับทาง เราไม่มีทางที่แน่ชัดนะฮะ เจอตรงไหนก็มุดตรงนั้นนะครับผม คุณผู้ชมครับเจออีกแล้วหนึ่งกระจุกนะครับผม บานเต็มที่แล้วนะฮะ เห็นไหมครับ
ไม่สวยอ่ะ อืมแดงเลย
สภาพก็ เอาไว้กินได้ครับผมถ้าจะขายขายไม่ได้นะครับขายได้แต่ขายได้ในราคาที่ต่ำนะครับผม
ใส่ถุงลูกไหม บอม
อันนี้มัน น่าจะขึ้นนานแล้วนะครับ แต่บางอีกสองสามดอกก็ถือว่าแข็งอยู่นะครับผม
ตกทั้งวันทั้งวันไม่พอใจเลย
ไปต่อครับคุณผู้ชม โอ้ ตอนนี้น้องดีก็ได้เจอเห็ดอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม
ที่เก่าเมื่อวาน
นี่ครับคุณผู้ชม ยังสวยอยู่เลยนะครับ แล้วก็บานแล้วแหละ
สวยใช้ได้นะ เคยเจอก็เคยเจอ แต่ไม่เคยมี สามสี่ดอก
คุณผู้ชมครับเจออีกแล้วครับ นี่ครับผม สวยๆเลยนี่
อันเนี้ยเหรอชุดเนี้ยเหรอใส่ไหนเหรอ
อืม
ก็บอกดู ผมก็ใส่ไว้ในกระบอกชุดหนึ่งด้วย เห็ดขอมกระดุมเนี่ย แต่มันก็มีบานแล้วนะ แต่กระบานสวยไม่อยากใส่บนกับไอ้ ที่มีน้ำว่ะ ไอ้ที่สวยสวยสุดๆก็คือว่า
ไปกันต่อเลยครับคุณผู้ชม เจออีกแล้วครับคุณผู้ชม เห็ดครับผม สวยๆเลย ไปดูกันเลยครับ เนี่ยครับคุณผู้ชม
พูดออกมาเลย
สามดอก
ผมไม่เข้าแล้วนะ
นะครับผม
โลกว่ะ
โอเค
ผมเดินไปดูข้างหน้าแต่จะโดนตูม
ถอนไม่ออกขุดไม่โดน โอเค สวยๆเลยเห็นไหมครับ นี่ ดอกไม่ใหญ่นะครับเห็ดช่วงนี้เพราะว่าเห็ดมันเพิ่งเริ่มออกนะครับผมมันยังไม่ใช่ชุดใหญ่นะครับ ไปกันต่อเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินมาเจอลำธารเล็กๆนะฮะ น้ำสายเลยนะครับ คุณผู้ชมครับผมเดินมาเจอรอย ไม่แน่ใจหมูหรือเก้ง นะครับ รอยเท้า เต็มไปหมดเลยครับบริเวณนี้ นี่คือเห็ดกอลวกนะครับ กินได้เหมือนกัน แต่อันนี้มันแก่แล้วแล้วก็น้อยด้วย นะครับแต่ถ้าเจอในจำนวนเยอะๆผมก็เก็บเอาไปกินเหมือนกันนะครับ ไปต่อเลยครับ คุณผู้ชมครับเจอเห็ดแล้วนะครับสวยๆเลยครับ นี่ กำลังขึ้นใหม่ๆเลยนะครับ แต่บริเวณนี้น่าจะมีอีกเดี๋ยว ผมจะเดินดูบริเวณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ ให้น้องดีขุดตรงนี้ไปก่อนนะครับผม
เราขุดเราไม่ต้องขุดลึกต่อไปมันอาจจะขึ้นอีก
ใช่ ขาสวยๆเลย ไปกันต่อเลยครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับตอนนี้มาเจอเห็ดตูมนะฮะกำลังขึ้นเลยนะครับนี่ นะครับสองดอก แล้วก็ดอกเล็กๆอีกสามดอก
ขาไปเลยเลย ขาไปเลยเลย
คือ ต้องเข้าใจก่อนนะฮะว่าช่วงนี้มันยังไม่ใช่หน้าเห็ดที่ เห็ดใหญ่ขึ้นนะฮะ มันจะเป็นเห็ดกระเรียกกระล่าที่เขาเรียกกันนะเห็ดน้ำเหรออะไรประมาณนั้นนะครับ
โอ้โห
ไปกันต่อเลยครับคุณผู้ชม ร้อนมากตอนนี้ ยุงก็เยอะนะครับ เนี่ยครับคุณผู้ชม ดอกแบบ ใหญ่นะฮะจริงๆมันมีใหญ่กว่านี้นะครับ ใหญ่มากๆคุณผู้ชมเห็นไหม สองดอกเนี้ยได้ละมือหนึ่ง นะครับอิ่มแปร่แล้วถ้ากินคนเดียวอ่ะ
แต่ถ้าเป็นบ้านผมมื้อหนึ่ง กินทั้งกันทั้งบ้านสองดอก
จริง ผมเคยสามดอกเนี่ยกินกันทั้งบ้านนะสี่คนนะครับ
มาม่าสองห่อ
อร่อยเลยนะอร่อยเลย เดี๋ยวพวกผมขอนั่งพัก แล้วก็ไปกันต่อเลยครับ
มาม่าสองห่อกินได้ทั้งบ้านเลยนะ กับเห็ดสองดอกเนี่ย
คุณผู้ชมครับ เห็ด ดอกเบิ่มเลยนะฮะ นี่ครับผม ยังใหญ่นะครับ
โคตรดำบอกว่า
ไปกันต่อเลยครับ ตอนนี้เราก็เดินมาอุ๊ย เห็ดครับคุณผู้ชมนี่เห็ด เห็ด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  อู้เห็ด บานแล้วบานแล้ว อุ้ยนั่นก็เห็ดครับผม นี่ครับคุณผู้ชมเห็ด ยังมีใต้กอไผ่ครับ นี่นะครับ บริเวณนี้น่าจะมีอีกนะครับผม เดี๋ยวผมให้น้องดีขุดเลยนะครับ
เสียว ดอกนี้เสียว
เสียเหรอ
เสียว
น่าจะขึ้นหลายวันแล้วนะครับคุณผู้ชม
อันนี้ก็เสียวอันนี้โดนน้ำ
ไม่ต่ำกว่าสองวันนะครับดูอาการเพราะว่าอีกอย่างฝนตกด้วย
โอ้ฝั่งนู้นนะสวย โอ้หนามจิ๊บ แต่หัวหลุดแต่ก็พอใช้ได้อยู่
กินได้เอาไปกิน
ขายได้ มันจะได้ถูกไหม อืม คงไม่ขุดหรอกถอนมันก็ได้
ถอนเลย
เอ้า เขียวหมดแล้ว ดอกนี้ใช้ได้อยู่นะ
ไปกันต่อเลยครับคุณผู้ชม เจออีกแล้วนะครับคุณผู้ชมสองดอก
เอาว่าไง มากับเขาด้วยเหรอ ไปได้ที่ไหนแล้วนะ ไปได้ที่ไหน มากี่คน สี่
สวยๆเลยนะครับ
มากี่คนนะ แค่นั้นแหละโอ้เดี๋ยวมัน
ไปกันต่อเลยนะครับตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะครับผมเดี๋ยวหาอีกสักพักก็คงกลับแล้วนะครับผม
แล้วพี่ไปเจอไง
เจออีกแล้วนะครับคุณผู้ชมสองดอก มันขึ้นอะไรอย่างนี้
สวย
สภาพสวยเลยนะครับคุณผู้ชม
สอย
ขาว ขาขาว
เดินก็เดินไม่เจอ
อวบขาวเลยนะฮะ ขาเห็ดแล้วนะฮะ ไปต่อเลยครับ เจออีกแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่ครับคุณผู้ชม สวยๆเลยนะครับ
เฮ้ยไม่สวยเท่าดอกนู้นหรอก นู่นดอกนู้นดอกเดียวเดี๋ยวดอกเลย
ตรงนั้นมีอีก
กลม
มีคนโทรมา
เอาเปล่า
ถ้าเราเก็บเห็ดแบบนี้โอกาสที่จะเละสูงนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่คนถือเห็ดนะครับผม ว่าจะระมัดระวังแค่ไหนนะครับ มันต้องระมัดระวังอย่างอย่างอย่างมากเลยนะครับไม่งั้นเห็ดจะเละ แต่ถ้าเป็นเห็ดเสียเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยไม่เป็นไรครับ ไปต่อเลยครับคุณผู้ชม ตอนนี้น้องดีเจออีกแล้วนะครับคุณผู้ชม ไปดูกันเลยครับ เนี่ยครับคุณผู้ชม สวยๆเลยนะครับ แต่บานแล้วบานสวยๆเลยนะครับ
สวยอยู่เลย สวยใช้ได้อยู่ อืม ใส่ถุงไป ก็สวยเลย อืม เห็ดไม่โดนน้ำด้วยชุดนี้
อืม ไปกันต่อเลยครับคุณผู้ชม เจออีกแล้วนะครับคุณผู้ชม ดอกงามๆสวยๆเลยนะครับ
นู่นหนึ่งดอก
แล้วก็ตรงนู้นอีกดอกหนึ่ง นะครับอยู่ในพุ่มไม้นะฮะ นี่ สภาพแบบ สวยเลยอะ นี่ครับคุณผู้ชมเห็ดทั้งหมดที่เราได้ในวันนี้นะครับและผมกับน้องดีก็เหนื่อยมากนะครับผมป่าก็รกนะครับผมเดี๋ยวก็มุดเดี๋ยวก็คลานเดี๋ยวก็มุดเดี๋ยวก็คลานอยู่อย่างนั้นนะฮะ เห็ดที่ได้วันนี้ก็เห็ดสวยถือว่าเยอะเลยนะฮะ เยอะละสำหรับผมแค่นี้นะครับ แล้วก็อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรเห็ดคอมอ่ะ เห็ดคอมก็มี
ไม่คอมแล้วบานแล้ว
อ่าบานละ ไม่โน้ตบุ๊กแล้วไม่ไม่คอมละ <laughs> อันนี้เห็ดเสียนะครับ อันนี้เห็ดหัวหัวแดงเขาเรียกกันเห็ดหัวแดงนะครับ หัวเห็ดโคนเนี่ยแหละ แต่มันเป็น อีกชนิดหนึ่งเขาบอกว่าเมือกมันจะเยอะกว่า แต่ถ้าทำราดหน้าเนี่ยพอดีเลยนะครับ เห็ดพวกนี้ อร่อยนะครับ รสชาติก็อร่อยเหมือนเหมือนกันนะครับ แค่เมือกมันเยอะกว่า มันอยู่ที่คนชอบนะครับสำหรับผมชอบนะครับผม ครับผมคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมกันเพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่ชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมจะเอามาลงนะฮะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกวิว ขอบคุณทุก subscribe นะครับผม ขอบคุณมากๆจากใจจริงๆขอบแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นยันถึงตอนนี้นะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ